อันนี้ก็ลูกค้ามาติดตั้งนะครับ โช้คฝาท้ายกระบะของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยดึงขึ้นไปนะครับ เวลาเราปิดฝาท้ายนะฮะ แล้วก็ทางด้านตัวนี้โช้คตัวนี้เป็นช่วยที่ผ่อนลงมานะครับ ก็ง่ายๆครับ ใช่ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ เพียงแค่แบบดึงมือเดียวปล่อยได้เลย อ่า นี่ง่ายมาก ครับ แล้ววันนี้ลูกค้าก็มาติดตั้งนะครับ เป็น profender นะครับ หลังเป็น Piggyback นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็น Sub Tank นะครับ พร้อมด้วยสปริงของ ที เจ เอ็ม นะครับ เป็น Progressive Spring นะฮะ อ่า ไป test เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าพอใจมากนะครับ